ก่อนนอน ลูกชายค้ำคูณก็จะนวดนะคะ ดูนะคะ ตั้งใจมากค่ะ ดูนะคะ ดู ชุดนอนแม่พังหมด นี่คือน้องค้ำคูณ รู้จักหน้าที่นะคะ อันนี้น้องค้ำคูณนะคะ ลูกชายสุดที่รัก นวด โอ้ย เจ็บ รู้ว่าแม่ไม่สบายเขาก็จะนวดนะคะ ก็อยู่กับแมวเนาะ เจ็บอยู่นะคะ นวดน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะคะ เจ็บเหมือนกัน ดูนะคะ ดูหน้า ดูหน้าซะก่อนตั้งใจมากนะคะ นี่คือน้องค้ำคูณ ตั้งใจมาก ชุดนงชุดนอนขาดหมดนะคะ เอาแต่ใจตัวเองก็ที่หนึ่งนะคะ ก็เวลานอนลงปั๊บจะนอนเล่นนอนจริงก็คือจะนวดนะคะ แต่วันนี้แม่ไม่ค่อยสบายเขาก็จะนวดหนูนะคะ ดูหน้าเขาซะก่อนดูหนวด ดูหนวดค้ำคูณนะคะ ดูหนวดซะก่อน ตั้งใจเหลือเกิน ตั้งใจมาก แม่เจ็บ เห็นเท้าเขาเล็กๆอย่างนั้นเจ็บเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ดูเล็บมาก่อนนะคะ ดูนะคะ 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 ชุดนงชุดนอนพังหมดแม่ นี่คือน้องค้ำคูณ ขยันมากค่ะ ลูกชาย แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นวดก็งอแง นี่คือน้องค้ำคูณนะคะ น้องค้ำคูณจอมซ่า นี่คือน้องค้ำคูณ ดู เอฟ ซี ค่ะ ดูน้องค้ำคูณนะคะ น้องค้ำคูณซนมาก ดูนะคะ แล้วก็นวดด้วยตั้งใจมากดูนะคะ